We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor were like piano.
ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องของเรานะครับวัยรุ่นพาเพลิน Channel นะครับ อันนี้ก็จะพามาชมรถใหม่แกะกล่องนะครับ ก็เตรียมจัดส่งแล้ว วันนี้แล้วก็อยู่กันที่บางเลนนะครับ อู่ประทีปพัฒนาการช่างนะครับ หรือช่างทีปจัดให้นะครับ คันนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุด 2021 นะครับ ทิ้งท่อทิ้งกับหลัง นะครับทิ้งกับหลัง สีนี้ก็จะเป็นทำนองลูกค้าเลือกนะครับ ลูกค้าอยากได้สีนี้ก็จัดตามใจชอบเลยครับ ไปดูใกล้ๆกัน นี่ครับ สีสัน ก็ประมาณนี้นะครับ เก็บรายละเอียดล้างเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมจะส่ง ให้ลูกค้านะครับ คันนี้ก็จะไปอยู่ที่บ้านม้านะ บ้านม้าแถววัดราชธาธรรมคลองเก่านะครับ บางไทรอยุธยา ไม่ไกลมากเท่าไหร่ครับ สีสันก็จะ สว่างสว่างหน่อยคันนี้ ของดีนะครับ ของดีรางกำหยาบ ของดีรางกำหยาบนะครับ 2021 ปูน ไซโลนะครับ ท่อใหญ่ ใหญ่มาก ท่อนับ8นะ ข้างบนจะเป็นหน้า7.5นะ นี่ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟ จะเป็น ประทีปพัฒนาการช่างนะครับ ปั๊มก็จะเป็นเบอร์23นะครับ23ใหม่แกะกล่อง เครื่องจะเป็น J4 นะครับตัวนี้ JO84 J4 นะครับกำมนาคันนี้ก็จะเป็นของ ตาช้างนะครับ ผู้ใหญ่ช้าง ดีเซล ช่วงล่างก็จะประมาณนี้นะครับ สะพาน ช่างทีพัฒนาการช่างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ จากช่องเราวัยรุ่นพาเพลิน Channel นะครับ หัวจรวดก็เป็นแมงป่องนะครับใบมีดก็เป็นป่องนะครับ นี่นะ อันนี้จะเป็นชุดแพรปั๊มนะครับ แพรปั๊มใหม่ เดินใหม่ ก็จะมานี่ครับ นี่จะเป็นเหล็กหนานะ เหล็กหนา นี่ครับ หนามาก ก็ทำสไตล์แบบโล่งๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยแบบรกเท่าไหร่ ปั๊มก็ยกอยู่นู่นแล้ว ปั๊มยกสูงนะครับ อันนี้ยกสูงมาก ระบบสะพานต่างๆก็จะประมาณนี้นะครับ หม้อน้ำเลด กล่อง บางเลนนะครับ ประทีปบางเลน อย่าลืมนะครับ ก่อนจบคลิปก็กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครครับ จากช่องเราวัยรุ่นพาเพลิน Channel นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันเกี่ยวจะเกี่ยวยังไง เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ ว่า เป็นยังไงนะครับ ออกการเกี่ยวเขาจะประมาณไหน รอติดตามนะครับ รอติดตามรอชมกันได้ ทางช่องเรานะครับ เดี๋ยวไม่พลาดกันแน่นอน คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ